เบิ่งป๊าดเห็ดกันอยู่บ่อืมเด้ออุ้ยม่วนคักแน่เบิ่งโอ้ยพันมือนำเด้เออเบิ่งนำกันเด้อนี่งัดขึ้นอื้อคักเลยอืมนี่นะครับว้ายหากิโลบ่แม่นเขาจะเอาก่อนเราแล้วบ่จักนะมาเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ยมันสิพ้อบ่สบายดีสวัสดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเราเด้อเนาะสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเนาะที่รับเบิ่งรับชมว่าจะอยู่ไสหม้องใดนะทุกคนเนาะเอออยู่ทางต่างประเทศนำก็คือกะขอกราบทักทายสบายดีเด้อเนาะมื้อนี้สิมาจอบเบิ่งเห็ดปวกคือเก่ามามันบ่ออกมันเบิดแต่ว่านี่เนาะยังบ่มีรอยตีนลงมาเด้เอาเอาโลดเอาแต่มื้อวานก็เอาแต่แลงวานนี่มีอยู่อะบ่หลายนะดอกใหญ่ๆนะเฮ็ดจั่งไปเหยียบมันนี่น่ะย่างขึ้นมาบ่เห็นก็เหยียบมันดอกใหญ่คักเลยใหญ่เลยแถวนี้ดอกมันอืมนี่หากะพ้นนี่ก็ได้ฝนตกใส่เมื่อคืนมันเลยเปื้อนโอ้ยดอกแน่นๆเลยยุงก็พอยุงไว้อืมไปแม่จิโร่ยุงก็กินกินพอยุงนะไปไหมไปไหมเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเอาเห็ดนี่ไปขายาวๆทุกคนเมื่อวานยันเขาเอาหอบแดงเมื่อวานมันก็เลยว่ามืด อืม ตัวใหญ่ อืมพี่น้อง สามดอกใหญ่ครับ เนี่ยสามดอก ดอกแข็งๆแน่ๆด้วยดึงออกมากระกา บ่ออกเลยโอ้พี่น้อง เห็นแล้วพี่น้อง ป่าเห็ดปวกดังพุ่น เอากระตา เราเห็ดลืมลืมเอากระตาพี่ เรามาเห็ดปวกมันอยู่ทางพี่โอ้ ดีใจเด้ โอ้ยถึงมันจะเน่าตัวนี่กิโลซะไหมไปไหมอย่าหาเก็บเห็ดนี่ มากับพ่อมาโอ้ พี่น้องเหม็นบ่ได้เห็นบ่ล่ะ ดอกงามๆด้วยนะ นี่นะอืมอยากเห็นบ่ ตกกำลังตื่นกันได้ ดอกใหญ่เลยอืมพอเอ้ย งามคักเลยพี่น้อง เห็นอยู่บ่นี่ ต้องเห็นหมดเลยเห็ดอะไร เห็ดปวกนะพวกคุณนะอืมนะพวก ผู้พ่อหัวจีนๆอยู่พี่น้อง นี่นะนี่นะเห็นมันเหม็นเลยนะอืมพวกพวก หัวดำๆใหญ่ๆทั้งนั้นอืมนะ เนี่ยเป็นแผ่นจริงนะเห็นบ่ หัวจีนๆหนึ่งดวงยาวเก็บเก็บเก็บ เบิ่งบ่ดีมาเฮาเหยียบไปทุกคน ฝนก็ตกแฮงเอา เดี๋ยวสิได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งงาม อืมดอกใหญ่ครับ ป้าทุกคนโอ้โหมันออกเหม็นไม่ได้เปลือกมันเป็นเพลงหรอก อืม งามคักเนาะ อืม นี่บอก คุณบอกอืม เห็นเบิ่งให้ไป เห็นเดี๋ยวทุกคนก็ต้องงามไปเลย ดอกงาม อืม เสียดายแต่ฝนตก สิได้ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งอยู่บ่ อ่า น่ะ พี่น้องดอก แต่นี่ยังบ่หลายพี่น้องข้อยสิพาไปเบิ่งบ่หลายๆพี่นะ นี่นะอ๋อ ข้อยออนซอนขาจะดิ ดีแต่น้ำบ่สุไปขึ้น ไปแล้วบัดนี้ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย งามคักเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ อืม นี่นะ จ้ะ เพิ่งจากบานแล้ว แต่ยังแข็งอยู่เลย มาอีกแล้วพี่น้องมัน เต็มกระตาเลยมัน บอกให้เต็มกระตาเลยมัน นี่นะ นี่ขายาวๆเลย นี่นี่ นี่ อืม ตีนยาวๆเลย เฮ้ย มือเบื้องหนึ่งก็จับเท่านั้น มือเบื้องหนึ่งก็เก็บเห็ดเนาะ งามคักงามเนี่ย เห็นมันเลยว่าเห็ดเห็นบ่ เนี่ยเห็ด ความออกๆ เนี่ย น้ำก็หยอดใส่โทรศัพท์ไปเลย ถูกป่ะพี่น้อง เห็นมันเลยว่าเห็ดงามเลย มาอ่ะแค่นี้ ครับพี่น้อง นี่ยุงกับครบเลย คุณนะงามเลย อ่าพี่น้องเอ้ย เห็นหมดไอ้เห็ดเนี่ย นี่ โอ้โห นี่ นี่นะ ขายาวๆด้วย นี่ ยังบ่หมดเอ็น นี่ทุกคน ผมป้าด เฮ็ดเป็นอยู่บ่ อืม อืมพี่น้องเอ้ย ขายาวๆเลย นี่ป้าดอกบักใหญ่ คน เดี๋ยวเบิ่งนำกันเด้อ นี่งัดขึ้นอื้อครับ นี่ นี่นะ นี่นะอื้อขาใหญ่ๆ โอ้ย นี่นะ นี่จะดอกงามแข็งๆเลยพี่น้อง บ่ได้เปื่อยจักวิ เป็นเงินเด้อ อุ้ย ม่วนคักแน่นเบิ่งโอ้ยคันมือนำดิ ขนาดตัวเองเก็บยังคันมือเลย ว่าสิบ่ได้เลาะมาแล้วทาง บ่เห็นมันมีเห็ดทางนั้นเลาะไปเลาะมาได้ สองสาม ดอกก็สิไปเลาะไป สิเมื่อแล้วแน่มาปะดูเอ้ย เทวดาทานนะพี่น้อง เกือบสิบ่ได้เลย เทวดาอีต้นเด้อว่ากระเทินมาแล้วให้ซะว่ะ นี่ ป้าทุกคน แตกเหนื่อยอยู่ นี่ หนึ่งสามดอกสี่ดอกขายาวๆเลยห้าดอกน้อย หกดอก เจ็ดดอกมาขา แปดดอก มา ทุกคน งามค่ะ เสียมกระสิรุดเหรอ โอ้ย มืดแล้วบ่บัง งานอยู่ที่ เอ๊ะ เสียมกับพ่อเสียม เสียมร้อน นี่ใช่ได้แน่เมากิน เกือบบ่เห็นเลย นี่ขาดกันดอกลูก ง่ายๆจะเป็นขาทางนั้นทางนั้น ทางนั้นพุดพุดพุด เออ เห็นบ่ งามงาม อืมนี่พี่น้องเลย เบิ่งดอก นี่นะ บัดไป งามคักเด้ คุณยังทางนั้นอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ มาเบิ่งทางนี้ก่อน เลาะไปเลาะมาแหละ ถ้าบ่เห็นเลยทุกคน หัวมันอยากดำๆ เฮาพาวแฮ่งบ่เห็น เป็นอยากน้อยๆ ตัวนี้สงสัยฝุ่นบ่พอจ้ะ ไปพี่น้องมื้อนี้สิให้พี่น้องเบิ่งผลงานก่อน สมที่ฝนตกลิ้นก็พามาเด้อพี่น้องเอ้ย ใช่เบิ่ง ดอกงามๆสวยๆนี่นะ ดอกงามๆเลยทุกคน ไปพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวบ้านป่าเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์รัวๆให้แหน่เด้อจ้า ไปพี่น้องบัดนี้ ม่วนคักเลยมื้อนี้ หมานคักเลยมื้อนี้ บ๊ายบาย